เลอะเลยสูตรมั่วซั่วสูตรพะโลพะเลสูตรพะเลอพลาไปแล้วอืมก็ป้าไทยบ้านว่านี่แหละสำหรับพัดพัดข่าวโดยเฉพาะว่าท่าน
ของลักกี้นั่นเหรอ
แม่ก็จะ <laughs> แม็กกี้นี่แหละสูตรนี่แหละผัดข้าวโดยเฉพาะก็ใส่นั่นแหละสูตรป้าไทยบ้านบอกแหละ
ไอ้นั่นไงก็ดูข้างกด
เออนั่นแหละ ก็เห็นรูปข้างขวดก็เห็น ก็เลยผัดบ้างตอนเช้า เพราะว่าข้าวมันเหลือเมื่อคืนน่ะนะก็เสียดาย
เมื่อคืนก็กินรอบดึกนี่
แม่นบอก
ที่มันทำอะไรก็
เออเห็นอยู่มันเอาแกงมากินได้แกงเฮ็ด
มันขม
ค่อยเก็บอยู่ค่อยเก็บมันค่อยเก็บลามันขมมันเห็ดขม เห็ดพึ่งขม อืม
เนี่ยแอนใช่ไหมวุ้นเส้นแบบเนี้ยแอน
ใช่
เนาะ
ค่ะ
อ่ะผัดตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยได้หยังก็ใส่ไปมะเขือเทศก็มีแครอทก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็กินเท่าเท่าที่มีอ่ะใส่ลูก
โอ๊ย
แล้วก็กินกันตอนเช้ากินแล้วก็แล้ว ไปทำงาน
คือเอาเสื้อนี้
เสื้อนั่นละมันฮ้อน เสื้อเผือเสื้อจากก็มันเป็นพลาสติก
ก็ถ้าใครจะกินก็มาตักเอาไม่ได้เหรอ
เออใส่นี่แหละแล้วก็ใครอยากกินก็ตักเอาตรงนี้แหละหรือว่าตักเอาตรงนั้น
เออ
อ่ะโอเค ตามนั้นก็ตามว่าได้กินทรงไม่ลูกนะน้ำตาไหลอีกได้ไม่มีเพื่อน
ทำไมอ่ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
เอาไปมีไผกินน้ำเนาะ
อ่าสินั่งน้ำเยอะอ่าสินั่งด้วยเยอะอ่าเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจะรีวิวนะว่าเชฟแอนจะแซ่บแค่ไหนนะ
เอ๊ะ
อันนี้มักอันนี้มักนัดด้วยเกลือเด้อพี่น้องเด้อมักแตงก็กินเป็นหน่วยๆ
วันนี้ไม่ใช่เหร
มามา
อย่า
ฮะ
วันนี้ไม่ใช่เหรอป้าบอกจะไปซื้อเอ่อเครื่อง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 
ใช่
เครื่องไอ้ส้มตำอ่ะ
ส้มตำ
ตามตาม
แต่ยังก็จะเป็นหน่วยเลย
แอนกลับวันไหนกระถินเลิก
ยังไม่รู้ ไม่
ฮะ
ดาดาไปไหนดาดาเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่นู่น
เหรอเอาคิดว่าอยู่ตรงนู้น
กลับวันอังคารไม่วันอังคารก็วันพุธค่ะ
เหรอ
แม่ลูกกินข้าวกันสองคนอีกแล้ว
อืมมา
ทำไมอ่ะ
โอ้ย ดู เหยียบตีน
รองเท้ามันขาดก็เลยเหยียบมันไส้
อืมรองเท้าใคร
รองเท้าเจ้าเขาขาดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหรอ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 
เฮ้ยแก้วเหมือนกันเลยว่ะ
เอา
เด็กเล่น เด็กเล่น
อืมเด็กเซเว่นเลยทำอะไรข้าวผัดบอก
ผัดเชฟแอน
อืม
เชฟแอน
เชฟเชฟ
ซ่อนได้หรือว่าจ้า มามา
มาไหนมาไหน
คือปลาทูนี่ฮับปนสามตัวเมาคืนเหลืออีก
โอ้
แอนวันไหนมีน้ำพริกก็ไม่มีผักนะ
กินได้
วันไหนมีผักก็ไม่มีน้ำพริก
กินได้หลายคาบเลย
ใช่แล้ว
อืม
โอ้นู่นนี่ก็มีของกินเยอะ แต่ไม่เอาถ้วยชามมา
ทอดหมู
นี่อร่อยปะอืม
แต่กรุณาอย่าเซล
ไม่มันคือหมูเจเนาะ
หมูเจเอาบอเอาบอกินบอ
หมูหมูเจมัน บ่
กินบอกินบอเอ็นเอ็นกินบอเอ็นหมูเจหมูเจ
เป็นหยังบ่แย่งดอก
ไม่ค่ะไม่
เขาชอบผักอ่าชอบผักเจอ่ะผักอะไรนะมัน
เขาเรียกว่าไอ้นั่นอะไรนะอะไรนะเอ็นลืมแล้ว
อืมตัดเป็นหน่วยแล้วเด้อพี่น้องอ่ะ
อะไรชาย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 อะไร คณะชายคณะชาย
ถ้าลูกงามน่ะ มันสิได้หน่อย
อืม
อันคันลูกมันเขาเลาะกันเลย <laughs> ได้หลายกันเยอะแยะเลย
อันนี้อันนี้ไปเอาที่ไหนมาย่า
ซื้อตลาด
โอ้
ถ่ายช็อตหน่อยมาถ่ายช็อตหน่อยเร่งโดนเถอะ
ป้าดากับพี่เสือล่ะ
เรียกแล้ว แต่ป้าดาไม่รู้ไปไหนอะ
อืม
เหลือลงคลิปอะ
ก็ดาวออกไปข้างนอกบ่
ช้าเดี๋ยว
เราเอกเลยเราหรือหมา
ได้
ปลาแบบ
ได้ไป
ไม่ได้ยิน
เออมันเสียงอะไรลม
ของงอกอ่ะมักหลงเอามักอันนั้น
เออ
หรือปักหลง
หลวงเอาไป
มักอันนั้นเอิ้นมักหลง ตรงกลางค่อยได้ยินสองรอบตอนแรกค่อยนึกว่าปลา อืมไม่เสียแล้ว
เป็นจังไดเป็นเป็นเป็นจังไดรสชาติเชฟแอน
สุดยอดแซ่บนะ จริงนะ ไม่ไม่ได้ย่องนะเนี่ย
ไม่ได้ยอมไหม
อืม
ตอนแรกมันจืด
อืมมันเจอแต่แม่
แซ่บแซ่บ
ก็เลยใส่ซอสเข้าไปแล้วก็กิน
เฮ็ดอ่ะ
รสชาติเหมันอยู่ร้านอาหารเลย
โน่อื้อหือ
อืม
จริงจริง
ไปเปลี่ยนชีพไป
เป็นไง
อยู่ร้านเขาสูตรนี้นะ
เปลี่ยนอาชีพ
เนาะ
รสชาติกินประมาณนี้แหละ
ถ้าไม่ยองไม่ได้กินนะ
ย่อง
แซ่บพี่ลีแซ่บพี่ลี
ย่องกินเด้อ
อืม ต้องยองนะจ๊ะ
ผัดกะเพราก็อร่อยเมื่อวานเนี่ย
วันนี้จะผัดให้กินอีก
อืม
นั่น
จัดไป
ถ้ายองอ่ะ
อือหือ
ถางหญ้าหน้าบ้าน เตรียมพื้นที่ไว้อะไรเนาะภาษาภาษา มันเด้งมา
อืมอืม
อ่ะสวัสดีค่ะ มื้อเช้า
บูด
มันก็ร้อยอยู่
ตอนอุ่นมันไม่ได้ขึ้นบ้างไปมีคนมา
ไม่ไหวนะเวลาเนาะ
อืม
แต่หนังดินมันยัง
ถ้าได้บอกจะซื้อฟักมาค่อยจะแกงค่อยจะแกงค่อยจะ
เพื่อนแกงใส่มาใส่หมูบอกไม่ใส่หมูก็ได้เดี๋ยวค่อยๆไปละ
เออ ไม่ได้กินฟักนานเนาะ
ซื้อมาแล้วเหรอ
เนี่ยเราแกง
อืมกระดาษซื้อมามาลูกก็สิบบาท
แกงส่งแกงฟักอ่ะ
เดี๋ยวเรามาก่อนให้เราแกงใส่หมูล่ะนี่ฝัก
มะเขือเลยค่ะ
อืมเนาะ
ย่าย่าทำมะเขือไว้อะไร
อืม
เนาะแม่นความ
แกงอ่อม
ตอนแรกว่าเราแกงใกล้
ก่อนแกงอ่อม
ย่าทำไมไม่อ่อมใส่หมูหนูชอบกินย่าอ่อมมะเขือ
เอออ๋อม
แต่มันไม่มีเนี่ย
ไม่มันข้าวเหนียวมันไม่มีนะก็เลยรอเป็นตอนเที่ยงเอา ก็เลยกินอันนี้ลองก่อน ตอนเที่ยงสิแกงข้าวข้าวเหนียวก่อน
กำลังมา เสือมาพี่เสือ
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวผัดโคตรอร่อยพี่
อ้าว
จริง
ต้องมีโค้ดด้วยใช่ไหม
เชฟแอน
อืมจากกกอกตรงตรง
ตัวเป็นๆบอก
ปลาทูสามตัวก็ได้กินแล้วมื้อเจ้า เนี่ย
เอาเที่ยงอีก
เอาเที่ยงอีก
อืม
จริงเหรอ
เอาเที่ยงเลยเนาะ
ต้องมีผักมาลวก หาผักมาลวก
อืมแตงเจ้าบาทก็ได้กินบัดหน้า
เออ
ไม่ใช่น้ำก็เหรอ
ดาบาก็กินมัดหน้าเหรอ
นี่คือน้ำพริกปลาทูเมื่อคืน
ปลาร้าเหรอ
แมน
อ้าวยังไม่หมดป๊
แม่นบอกแม่
ก็ที่เหลือตัก
อด
ต้องเจ็บน้ำไปแล้ว
ไว้ให้ป้าไงตักไว้
เหรอ
อ๋อ ป้ากินนิดเดียว
มันนัวมันนัว
ป้าเอาซื้ออีเนี่ยป้าดาเราซื้อเราที่ใดนะประเดะเราเลยโทษลง
ป๊อ ดน้ำพริก ปลาทูสามตัวกินเมื่อคืนไปเกือบสิบคน
อืม แล้วก็แตงก็เศร้าบาทก็ได้กินบัดหน้า
ต่อตอนเช้าอีก
อืม
อีกอ่ะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราไม่ซื้อเลยนะแตงเนาะเสร็จหน้านาเนาะ
อืม
เราจะปลูกไปเลยทั้งทั้งนาเลยแปลงหลังบ้านย่าอาชินะปลูกแตงอย่างเดียวเลย
ดะยาที่ปลูกแกงขึ้นสวยมาก
เออแล้วเราก็จะเก็บแตงไปขายทีนี้เราก็
ไม่ได้ขายเลยที
บ่ขายเดี๋ยวเขาได้ให้ได้กิน
ฮะ อ้าวเหรอไม่แบบว่าสมมติมันได้เยอะมากเลยไงแล้วก็ไลฟ์สดส่งแตงทั่วประเทศ
เหลือ เขา เออ
กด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 ปักตะกร้าแล้วกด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 
แอน
กำลังฮิตกำลัง
จำแตงโมพันพัน
แตงโมร้อยไร่อ่ะ
แตงโมได้ไหมเคาะประตูขายอ่ะ
ไปไลฟ์อยู่สวนเลยนะ
เดี๋ยวเอ็นพันไร่ยังไม่รอด
เห็นไหมเมื่อคืนน่ะเขาไลฟ์สดได้ร้อยกว่าล้านน่ะ
อืมอืม
รอ
เราก็ต้องขายแตงขายผัก
น้ำพริก น้ำพริกของบอสอนุวัฒน์อ่ะสิบล้านเลยอะ
อ
อนุวัฒน์
ื
ไม่
ฮะ
ม
ตอนท้ายของคน
นะวัด
นวัด
นั้นด้วย
นาวัดอะ
คนนั้นเกิน
นะ
พอเรียก
ตีห้าร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกล้าน
พอเรียกพอเรียกพี่อนุวัฒน์ก็เรียกพี่นวัฒน์
อ่า
มีมีคนได้เกินกว่าบอสพี่บอสอนุวัฒน์อีก
อ่า
จริงเหรอ
ร้อยยี่สิบหกล้านตีห้า
นี่
อืม
ป้า
ของของหนุ่มกัน
แล้วแอนรู้ได้ไงเดี๋ยว
อะไร
ชัย
ถามก่อน
มา
นะ
แอนรู้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้แฟนคลับแฟนคลับ
ตีห้า
แฟนคลับเจนนี่
เออ
ไม่หลับไม่นอน
ไม่มา มาซื้อ มาซื้อบอสแตนหน่อย
มันมากเลย
เออ วันนี้วันนี้นะ
ดูบอสนวัดเมื่อคืนไลฟ์มันมาก
ให้ให้มาซื้อบอสแตนหน่อยอยากให้บอสแตนได้หน่อย
มาซื้อพอแตนหน่อย
คือแบบ
ไปดูเบื้องหลัง
ของหนุ่ม
นวัดได้
เขาเอง
กันชัยสิบเก้า
มิ
กี่ล้าน
เปลี่ยนโทรศัพท์ตลอด
ล้าน
ร้อยล้าน
เลยนะร้อนนะ
อืม
ไม่เฉพาะของนวัดได้เท่าไหร่
ไอ้เจ็ด
ไอโฟนสิบเจ็ด
ร้อยล้าน
เจ็ดเจ็ดหมื่นสองพันออเดอร์
เจ็ดหมื่นสองพันออเดอร์
อ๋อ
แต่รู้รู้จ่ายให้เจนนี่สามล้านแปดเลยใช่ไหม
อืม ใช่
คือเจนนี่เขาคิดออเดอร์ละห้าสิบบาท
แบบ
อ่า ถ้าพันออเดอร์ก็ห้าหมื่น
คิด คิดกลางไลฟ์เลย
อืม
อืม
ก่อนตกลงกันแล้วก่อนไลฟ์
อืม เท่าที่รู้นะออเดอร์ละห้าสิบบาท
ของ ของใครนะ ของดิวก็ได้สามล้านของใครนะของใครอีกคน
เห็น เห็นบอกว่าพิธีกรระดับหนึ่งของประเทศก็ยังต้องไปขายของช่องเจนนี่ด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้วันนี้อย่า
ป๊อด
คือกระแสดังมากทั่วโลกเขามาอันดับหนึ่งของ
ลืมเลยนะ
TikTok
อืม วันนี้วันนี้อย่าลืมนะคะท่าน FC ทุกท่าน
อันดับสองคือ พี่ป๋อ พี่ป๋อกำลังดันอยู่ตอนนี้แรงของ TikTok ดันพี่ป๋ออยู่
อืม
ปอ
อืม
ตอนนี้มาดัน
ไหนเนี่ย
พี่ป๋อที่เมียเขานี่นะพี่ป๋อน่ะ
ซ่อง
อะไรนะย่าอะไรนะ
พี่ป๋อณัฐวุฒิ
ซ่องแตนซ่องแตน
ปอณัฐวุฒิน่ะเหรอ
เออตอนนี้
วันนี้ป้าแตนป้าแตน
อ๋อ
หันมา
วันนี้ก็มี
ซ่องป้าแตนด้วยนะ
วันนี้ก็มี
TikTok แล้วตอนนี้
วันนี้ก็มี
มาเอาดีทาง TikTok แล้วเพราะว่าเจนนี่บอกว่า
ซ่องมนโอมซ่องป้าแตนซ่องอะไรอีกมา
กับ พี่อยู่อันดับสองกับหนูนะ กระแสน่ะเพราะว่าเจนนี่ไปดันให้พี่ป๋อ
กำลังไหลกำลังไหล
ไม่อยากแจง
อืม
อย่าไปดันเอาให้ต้องป้าน้อยให้สวหน่อย
เออวันนี้เราก็จะช่วยกันดันให้
FC
อันนี้เอา
วัน
ช่องป้าเนาะ
กี่ล้านวันนี้
นี้เราดัน
ลูกค้าเขาเราก็เขาเขาเขา
ปลาร้านัว วันนี้เราจะดันปลาร้านัววันนี้
กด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 
อุ้ยเนาะ
สักล้านเนาะสักล้านเนาะ
ทำไมเขา
เอากี่ขวดดี
เขาให้ความสนใจ
หมื่นขวดไหม
อืม
มากขนาดนี้เนาะ
ดันดันดัน
หมื่นขวดไหม
รับออเดอร์
ออเดอร์ไหมเอฟบิน
แม่แอดมินกลับกกอกเลยอยู่กับแม่เลย
พวกเรา ปลาร้ารับเพิ่มไหมปลาร้ารับเพิ่มไหมรับเพิ่มรับเพิ่ม
วันนี้ วันนี้เตรียมอย่างดีนะธรรมะทำแมงนะแพ็คของปลาร้า
มาเลย
เออ วันนี้วันนี้เตรียมแพ็คของอย่างดีเลยวันนี้
ไม่ต้องมากนะพันแพ็ค
อย่าให้
อืม
พันแพ็ค
อย่าให้รู้ว่าแพ็คผิดนะ
อะไร
ไม่ เรามี step ของการแพ็ค
เออ
เราจะไม่แพ็คมั่ว
เออ
เออ เราต้องแบ่งทีม อืม
เจ้าไม่ต้องกลับค่ายอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยก็เจ้าเนี่ยแหละต้องผิด
เออ ยาชิ
ฮะ
ใครที่อยู่ข้างยาชิดูยาชิด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสอน
ไม่ ค่อย ค่อยบ่เฮ็ดหยังค่อยสิ
พวกผมไม่เคยแพ็คของเลยนะ ครั้งแรกนะเนี่ย
อืม
ย่าก็บอกว่าค่อยแพ็คลังอย่างเดียว
จะ เฮาอยู่ เฮาเฮาอยู่แพ็คแบบนี้
อยู่แพ็
เอา
ยาชิ
คลัง
มาห้าขวดเฮาก็ไปให้เขา
ยาชินั่งอยู่ข้างล่าง
เอามาสิบขวดเฮาก็ไปให้เขา
อยู่กับเสือใกล้ๆนะ
นี่คุณผู้ชมนะฮะ
อืม
เอามาสองขวดสามขวดเฮาก็ให้เขา
ข้าวผัด ฝีมือ
เสือก็เป็นคนรับบินเอามาวางไว้กี่ขวด
แอดมินแอนนะฮะ
ชิมยังชิมยังชิมหน่อย
กี่ขวดกี่ขวดกี่ขวด
อร่อยมาก
เราจะเดิน
กี่ขวด
อร่อยเหรอ
เอาตามบินให้มาวาง
อืม
อืม
เบิ่งบินกับบลูอีกบัดนี้คันบ่บอกว่าเอามาหาขวดเอามาสิบขวด
อืม
บ่นั้นไม่ไม่ยากยาสิเนี่ยมันมันหนา
อืม
อ่าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะแพ็คปลาร้าส่ง FC ข่าวดีเฮลั่น ออเดอร์ปังปังๆวันนี้
อะไรข่าวดีอะไร
อาดาดามา
อืม
เฮ้ยทันเวลาพอดี
เราเรียก เราเรียกจนเธอไม่ได้ยินเหรอ
อ๋อกำลังทำความสะอาดศาลาบัวชมพู
อืม ว่าอยู่
มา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 
ข่าวดี วันนี้เราจะแพ็คปลาร้านัว
นั่นแหละถึงบอกว่ารีบไปเกี่ยวหญ้าเดี๋ยวตอนเย็นไม่มีเวลา
เพราะว่ากระแสกระแสมาแรงมากตอนนี้ กระแสขายของออนไลน์มาแรงตอนนี้
อย่าลืมอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชม
โอ้โห แบบนาทีระทึกใจเลยวันเนี้ย
เอ็นดูโคกน้องหน้าในเด้อเอ็นดูสวในเด้อ
อืม
เบิ่งให้หาหน้าที่ขึ้นในเด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อื ม ได้ลงแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชิกกโกนะคะมาเคลียร์เคลียร์ครัวนะคะ